ค่ะ สวัสดีค่ะ เจี๊ยบสาวบ้านนา channel พี่น้องคะ มาเด้อค่ะ กินข้าว หมกปลาข่อจ้า ก้อยไข่มดแดง แกงหน่อไม้จ้า อ่อนดีๆ ใส่เห็ด ใส่มะอึ พี่น้องเคยกินบ่จ้า ดอกแคป่า ขมจักหน่อยจ้า ค้างหม้อเดือดๆ นะจ้านี่ ดอกแคป่าค้างหม้อเดือดๆ ก็ถิ่มดอกแคลงนะจ้า เอาเกสรออกก่อน แล้วก็ไปแช่น้ำเย็น บีบน้ำออก ขมพอดีจ้า มันจะได้บ่ขมแฮง มาเด้อจ้า กินข้าวอยู่ทุ่งนาคือเก่าล่ะจ้า มื้อนี้มีแมงเม่าหลายๆ จ้ะ แล้วกรอบด้วย แมงหลาย มื้อนี้มีลมเย็นดีๆ จ้ะ แกงหน่อไม้ พี่น้องลมเย็นดีนะจ๊ะ ลมพัดอยู่ไวๆอยู่ หมกปลาข่อแซ่บๆพี่น้อง ดอกแคปลาก็แซ่บ ก้อยกุ้ง ก้อยไข่มดแดง กินกับก้อยกุ้งสุดยอดนะจ๊ะ มีก้อยกุ้งกินกับก้อยไข่มดแดง เย็นๆจ้า แข็ง คือจั่งฝนสิตกจ้ะ อากาศเย็น ลมพัดวอยๆ แมงกะไล อิ่มแล้วจ้า พี่น้องอิ่มแล้ว ฝนคือจั่งสิตกอีกแล้วจ้ามื้อนี้ จ้า พี่น้อง คลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ซับสไครบ์ เจี๊ยบสาวบ้านนา ขอบคุณนะจ้าที่มาเป็นกำลังใจให้ อย่าลืมติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะพี่น้อง ฮักพี่น้องจ้า อิ่มแล้วล่ะจ้า บ๊ายบาย